สวัสดีค่ะ น้ำนิสสันเมกาจากสาขาวงสว่างนะคะ วันนี้นิสสันนอน้ำบอกได้เลยว่าต้อนรับหนุ่มเชียงราย <laughs> เชียงรายผสมเชียงใหม่โซนภาคเหนือเลยวันนี้ นั่งเครื่องมาจองไม่พอ request มาเลยนะคะว่าเป็นตัวท็อปตัวนี้เท่านั้นก็คือเทอร่ารุ่นสปอร์ตรุ่นนี้ในราคา 1,555,000 บาท แต่ตัวนี้สีขาวมุกเขาจะมีค่าสีอยู่ประมาณ 12,000 บาท เป็นราคา 1567 นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า เดิมๆเนี่ยพ่นดำมาจากโรงงานเนี่ยยังไม่สวยพอนะคะพี่น้ำครับติดตัวเทอร่าให้หน่อย บางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะตัวเทอร่าตัวนี้ติดจาก ชุด Midnight มาไหมตัวนี้ไม่ใช่นะ เราต้องติดเพิ่มให้เนาะก็คือติดตัวนี้เพิ่มมาตัวอักษรเทอร่าใส่ตัวนี้เข้าไปโลโก้นิสสันตัวนี้ ทีนี้ข้อแตกต่างน้ำบอกนิดนึงว่าบางคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะคุณน้ำราคา 4 wheel 1519 กับ 1555 นี่ต่างกันยังไง ก็คือถ้า151ไอ้1555 ตัวนี้ตัวสปอร์ตเนี่ยเขาติดมาจากโรงงาน นี่มวลมันจะเป็นแบบนี้ ตัวเขาจะเป็นแบบนี้นะคะถ้าเป็นตัว 1519 ตัว 4 ธรรมดาเนี่ยเขาจะมีแค่ตรงนี้อันนั้นสังเกตง่ายๆเลยถ้าเบลอเบล่าใหญ่ๆอย่างนี้มาเนี่ยสวยๆเก๋ๆตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตเท่านั้นนะฮะตัวนี้ก็พ่นจากโรงงานมานะฮะพ่นจากโรงงานมา ตัวนี้แหละที่จะแจ้ง ตัวนี้ที่จะแจ้งเป็น signature เป็นไฮไลท์ในทุกๆคลิปเลยพูดไม่พูดนี่ไม่ได้นะ ตัวนี้คือแม็กสี่ล้อของเราเป็นแม็กเดิมยางเดิม ซึ่งยางเนี่ยน้ำบอกได้เลยว่าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นมอนสเตอร์ก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะเพราะมอนสเตอร์ก็คือก็ไม่ได้ดังนะน้ำถามลูกค้า 4-5 ท่านนะที่บอกไปก็คือใช้ได้ดีในทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระเล็กน้อย ตัวนี้เป็นยางเดิม ตัวนี้เป็นตัวเดิมแต่พ่นดำพ่นดำจากศูนย์นิสสันบอดี้ของเรานะ ตัวนี้ก็คือ สวยๆ เก๋ๆ นี่ติดจากโรงงานมานะฮะ ตัวนี้พ่นจากโรงงานมา ตัวนี้ข้อแตกต่างที่เป็นตัวสปอร์ตกับตัว four ธรรมดาก็อย่างที่บอกเลยคือตัวนี้เป็นพ่นดำแต่ถ้าเป็นตัว 1519 four เนี่ยเขาจะเป็นโครเมียมตัดเนาะ ตัวนี้พ่นจากโรงงานมาไฮไลท์ นี่ไง ปาดขึ้นไปเลยพ่นจากตรงนี้ขึ้นไปปื๊ดไล่ไปข้างบนไล่ไปข้างบนหลังคาดำลงมาข้างล่างเสา A B C ต่างๆ เนี่ยพ่นให้คุณลูกค้าครบทุกตำแหน่ง นะ นี่แหละเลยดูความสปอร์ตขึ้นมาเขาพ่นมาไม่สุดพ่นมาไม่สุดนะฮะตัวนี้ติดจากโรงงานมาเนี่ยสังเกตด้านหลังก็ง่ายๆเลยว่าตัวสปอร์ตกับตัวธรรมดา four ต่างกันยังไงนะฮะถ้าเป็นตัวธรรมดาเขาจะไม่มีตัวใหญ่ๆตัวนี้สีดำแต่อันนี้เป็นสปอร์ตเขาติดจากโรงงานมาแล้วทั้งสองชิ้นนี้โลโก้ตัวนี้จะพ่นหรือไม่พ่นก็ได้ แต่อันนี้พี่ดิโลกเขาบอกว่าเอ้ย ถ้าพ่นสีดำมันกลืนไป ขอเป็นมีเนียมเขาหน่อย ให้ดูตัดกันเอาตัวนี้สวย ตัวนี้ก็ติดจากโรงงานมา สปอยเลอร์พ่นจากโรงงานมานะคะทีนี้ลูกค้าบอกว่าน้ำพี่ไม่เอายางอ่ะ เองแถมอะไรพี่ได้มั่ง เอาของแท้ไปเดี๋ยวพี่ เอาฝาครอบตัวเนี้ยของแท้ไปก็สวยเพิ่มความสวยขึ้นมา อันนี้ยังไม่ได้ติดเบ้ามือให้เขานะ จะมีเบ้ามือให้เขาหน่อยนึงของยังไม่มาติดเบ้ามือหน่อยก็สวยแล้วอาจจะเป็นกันรอยธรรมดาก็ได้หรือเป็นซิลิโคนก็ได้นะฮะตัวนี้ก็เนื้อข้างในก็จะได้ไม่ช้ำลากยาวมาเนี่ยชอบตัวเนี้ยพี่นุ่มลองส่องไกลๆดูดิเนี่ยองศาตรงนี้พี่นุ่มลองปาดดูมาตรงนี้เห็นไหมคือถ้าเป็นของเอาง่ายๆหรอกของ ที่อื่นเนี่ยนะใช้คำว่าที่อื่นแล้วกันอาจจะมีแค่ตรงนี้ใช่ไหมมันด้วนๆไปหน่อยอ่ะอันนี้ไฮไลท์ของเขาอยู่ตรงนี้เขาสาดเข้ามาตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาองศาที่มองเนี่ยพี่ลองปาดให้ท่านผู้ชมให้ทุกท่านได้ดูเห็นไหม มันดูเต็มทำให้เขาดูเต็มและดูสวยมากขึ้นดูสปอร์ตมากขึ้นไม่หายอ่ะเห็นไหม เนี่ยไอ้ตัวนี้ตัวเดียวนี่ เป็นไฮไลท์เลยนะ คิดได้เก่ง <laughs> แต่งได้เก่งมากที่นี่นะฮะก็ประมาณนี้เลยค่ะในเรื่องของยางจะเปลี่ยนหรืออะไรไงเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกค่ะสำหรับภายในเนาะภายในง่ายๆเลยถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยจะให้คำว่าสปอร์ตเนี่ยก็ต้องสีดำเพราะว่าสีดำเขาเป็นสี เขาเรียกเป็นสีคลาสสิกอยู่แล้วแบบมันแมนลุยๆหน่อยสปอร์ตสปอร์ตหน่อยเพราะฉะนั้นทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลจะเป็นตรงเนี้ยไอ้ข้างประตูต่างๆเนี่ยหรือเบาะเนี่ยก็จะเป็นสีดำทั้งหมด ดูหรูหรา นะหรูหราแล้วก็ดูแบบ ติดๆหน่อยอ่ะน้ำใช้คำนี้ดีกว่าดูติดๆหน่อยแต่ออปชั่นเนี่ยก็คือเดิมๆก็เป็นตัว1519นี่แหละเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยพ่นดำจากโรงงานมาในบางจุดนะฮะในบางจุดก็คือไม่ได้พ่นหลังคาไม่ได้พ่นแม็กมาไม่ได้พ่นด้านหลังมาเท่านั้นเองน้ำเติมให้ภายในสวยลูกค้าบางท่านบอกเอาตัวสปอร์ตแล้วเปลี่ยนตรงนู้นตัวนี้ได้ไหมนะว่ามันไม่สวยอ่ะเพราะว่าอันนี้คือเอกลักษณ์ของเขาละในรุ่นของสปอร์ตนะคะ โอเคค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษในรุ่นของเทอร่าสปอร์ตสีขาวมุกนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะก็ดาวเริ่มต้นได้ที่ 19,999 บาทนะคะผ่อนได้นานถึง 84 งวดหรือระยะสั้น 48 งวดก็ได้นะคะหรือจะดาว 25% 30% อัตราดอกเบี้ยพิเศษผ่อนนานๆได้ไหมก็ได้ 72 ก็ 84 หรือผ่อนระยะสั้นได้เช่นเดียวกันนะคะสิทธิข้าราชการก็มีบริการกันหรือสำเนาเล่มรถเก่าคุณอาจจะได้สิทธิ์ฟรี safe เนาะฟรีในเรื่องของ maintenance ฟรี 6 ครั้งสามารถโอนสิทธิ์ได้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องในสายเลือดนะคะหรือสามีภรรยาบุตรก็โอนสิทธิ์ให้เจ้าของรถได้ก็ได้สิทธิพิเศษนี้เพิ่มขึ้นไปนะคะหรือจะเป็นลูกค้าเก่านิสสันลิสซิ่งลูกค้าเก่าของ SCB หรือลูกค้าเก่าของกรุงศรีก็ลองมาโทรคุยรายละเอียดกันว่าแต่ละแบงค์เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอะไรให้เราบ้างหรือถ้าคุณลูกค้าต้องการตกแต่งยังไงเพิ่มเติมบ้างก็ติดต่อกันมาได้หรือจริงๆแล้วลูกค้าก็แนะนำนะมาได้นะเพราะว่าบางทีมันก็ตันๆก็ไม่รู้จะไปแต่งตรงไหนนะ <laughs> บางทีลูกค้าอาจจะมีไอเดียเนาะแต่งตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเพิ่มเติมขึ้นมาก็แจ้งกันในลักษณะที่ warranty ต้องอยู่ครบนะคะน้ำซีเรียสเรื่องนี้มากเลยนะในเรื่องของ warranty 5 ปี 150,000 โลน้ำบอกลูกค้าเลยว่าคุณไม่ต้องกังวลนะไอ้เรื่องพ่นดงพ่นดำของเราเนี่ยสีอะ มาคุยรายละเอียดกัน เพราะว่ายืนยันที่อื่นบอกเอ้ยนู่นนี่นั่นไม่หายของน้ำไม่มีหายแน่นอน เพราะฉะนั้นความชัดเจนความจริงใจของน้ำนี่ให้ลูกค้า100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย มีอะไรก็โทรมาหาน้ำได้ที่เบอร์ 0879991449 หรือ ID Line NAAM10225 นะคะ ก็พบกับน้ำได้ที่นิสสันเมกาสาขาวงสว่างค่ะ สวัสดีค่ะ